49โทรศัพท์ รุ่นหมุนนะครับ ตัวละ750 บาทครับผม สวัสดีครับ ผมกิจเจริญจากช่องคลองถมทั่วไทย
ระวังรถนะระวังรถนะ
มาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ตลาดประตูสมบัติ
ครับ
หรือร้านจิปาถะนะครับ สถานที่ตั้งก็จะอยู่ ตรงซอยข้างวัดสวนแก้วเลยนะครับ ตลาดนี้จะเปิดทุกวันนะครับ วันนี้ผมก็มาถึงที่ตลาดนี้ประมาณสัก 9 โมงเศษๆนะครับ จอดรถไว้ที่วัดสวนแก้ว แล้วก็เดินข้ามมาครับผม และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไปรับชมกันเลยนะครับ นี่เป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่ผม มารีวิว ก็ หลังจากที่มา ครั้งแรก ห่างกันประมาณสัก3 เดือนได้ครับผม ก็มาอัปเดตสินค้ากันหน่อยนะครับ ลองดูครับเผื่อจะมีสินค้าแปลกๆใหม่ๆ ให้เพื่อนๆได้ลองดูนะครับ ใครสนใจสินค้าแนวไหน ตลาดนี้มีได้ทุกแนวเลยครับผม ตั้งแต่ของเก่าเครื่องมือช่าง วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ลองไปชมกันดูครับผม ตรงนี้ก็น่าจะเป็น พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ต่างๆนะครับ ขายยกห่อแบบนี้เลยครับผม ก็จะมีราคา แปะไว้ที่ข้างห่อนะครับ โดยมากสินค้าที่ร้านนี้ก็จะมีราคาแปะไว้เกือบจะทุกชิ้นเลยนะครับ ถ้าบางชิ้นไม่ได้แปะก็สอบถามกับพนักงานดูได้ครับผม อันนี้ไม่รู้ใช้กับงานลักษณะแบบไหนนะครับ ก็เป็นเทปกาว กระป๋องละ100 บาทครับผม โซนนี้ก็เป็นทีวี งานวินเทจนะครับ ก็น่าจะเป็นสภาพโชว์ครับผม เอาไว้แต่งร้านแต่งบ้านได้ครับ 650 บาทครับ Family ตัวนี้ก็ 450 บาทครับ Family เหมือนกัน แต่เป็นรุ่นใหม่กว่านะครับ รุ่นปิรามิดครับ ส่วนตัวนี้ยี่ห้อโซน่าครับ เป็นทีวีจิ๋ว ตัวนี้ 550 ครับ Family ตัวนี้ น่าจะเป็นของใหม่ครับมีใบ รับประกันยังอยู่ แต่น่าจะ หมดอายุไปแล้วครับใบรับประกันตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย40 บาท หลอดทดลอง กระติกน้ำทหารก็มีนะครับ ใบละ180 บาท สภาพยังใหม่อยู่เลยครับ180 บาท กระติกน้ำสนามนะครับ พิมพ์ว่าตล49นะครับตลก็น่าจะเป็นตำรวจ49โทรศัพท์ รุ่นหมุนนะครับ ตัวละ750 บาทครับผม
สั่งซื้อตอนนี้เลยที่ trueanything.net และที่แอป True เคยเป็นไหมนอนไม่หลับทีไรต้องเช็คเมลดูซีรีส์ไถทวิตกดไลค์คลิป TikTok สักนิดจนสุดท้ายอดนอนจนร่างกายไม่พร้อม
กีตาร์ไฟฟ้า 3,500 บาทครับ
คาโมไมล์ผสมสารสกัดบาล์ม
เป็นลายธงชาติอังกฤษนะครับนี่
ช่วยรักษาสมดุลในสมองลดความ
สายคงต้องไปหาใส่เอานะครับ
ต้านทานให้ร่างกายทำให้สมองผ่อนคลาย
ตัวนี้น่าจะ
ต้องไม่พังนะคะสั่งซื้อตอนนี้เลยที่แอป
ผมไม่แน่ใจว่าเป็นกีตาร์เบสนะกีตาร์เบสนะ นาฬิกาครับ King Power 120 บาทครับ สินค้าแทบทุกชิ้นนะครับก็จะมีราคา เขียนหรือว่าแปะสติกเกอร์ เอาไว้นะครับ ถ้าชิ้นไหนไม่มีก็ สอบถามได้กับพนักงานขายนะครับเขา เดินอยู่แถวๆนี้ครับ วันนี้ไม่มีราคาบอกก็สอบถามได้นะครับ นี่ฮะจะมีราคา แบบนี้เลยหม้อโบราณ600 บาท น่าจะเป็นอลูมิเนียมครับ พวกงานทองเหลืองก็มีนะครับอันนี้เป็นเชิงเทียนแล้วก็เป็นพวก นี่เรียกที่กรวดน้ำครับ เป็นทองเหลืองครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแจกันทองเหลืองนะครับ ราคาก็เขียนไว้ เกือบทุกอันนะครับ อันนี้ไห900 บาทครับ ตัวนี้ 4,500 บาทนะครับ
โดยบางจาก E85 FEO กรีนเกินร้อยแรงเต็มถังพลังสะอาด
สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลา 9:59 นาที 50 วินาที
กีตาร์ตัวละ 400 บาทนะครับ
ต่อไปนี้เป็นเวลา 10 นาฬิกา 0 นาที 0 วินาที
อันนี้เป็นกล้องวิดีโอโบราณนะครับ750 บาทครับ Panasonic ตู้ข้างหลัง 900 บาทครับผมตู้โชว์ เป็นไม้ครับ
สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลเผยข้อมูลไทยขาดแคลนบุคลากรในสายงานดิจิทัลหลังมหาวิทยาลัยผลิตบัณฑิตไม่เพียงพอกับตลาดล่าสุดบัณฑิตจบใหม่ด้านไอทีไม่ถึง 6,000 คนสักครู่มาติดตามครับ
ประสบการณ์ของเบลล่ากับยาสีฟันเทพไทย
ตอนนี้คนนิยมใช้ยาสีฟันเทพไทยกันเยอะมาก คนรอบตัวเบลก็ใช้กันหมดเลยนะคะยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาดมากดีต่อเหงือกและฟันจริงๆ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาดช่วยดูแลสุขภาพทั้งช่องปากดีต่อเหงือกและฟันลดคราบหินปูนชากาแฟ
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมา
ปาก
มี
มีแล้ว
ภูมิใจค่ะ สินค้าคุณภาพของไทย
มีตรงอันนี้เปลี่ยนใจขอว่าฝากคืนได้ไหมคะอ๋อมาจากไหนคะเอามาจาก เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปคืนได้ไหม
ได้เอาวาง
ฝากวางไว้ก่อน
วางเสร็จแล้ว
เดี๋ยวฝากลองคิดอันนี้ดู
มาเลยมาเปลี่ยนยางเปลี่ยนยางยางดันล็อก
ขายได้ไหม
LM705 ตัดสินใจอย่ารอชักช้าพร้อมจำหน่ายทั่วทุกสาขามาเลยมาเปลี่ยนยางดันล็อกนุ่มกว่าเดิมเงียบกว่าเดิมเปลี่ยน
เปลี่ยนเวลาแล้ว โอ้ถูกแล้ว 11 โมง ถ้าเราเตรียมตัว11โมงเนี่ย
FP Sport LM705 ความสะดวกสบายที่คุณสัมผัสได้บำรุงร่างกายด้วยเฮโมพิโกยาบำรุงร่างกายเฮโมพิโกวันละเม็ด
มาแล้วเนี่ย
ดร.ณัฐศาสตร์ กรสูตร รองผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้า เปิดเผยว่าขณะนี้ประเทศไทยต้องการกำลังคนในสายงานดิจิทัลไม่ต่ำกว่าปีละ 20,000 ถึง 30,000 ตำแหน่ง แต่คนที่มีทักษะสูงเข้ามาทำงานในอุตสาหกรรมนี้อย่างน้อย จากข้อมูลล่าสุดนักศึกษาที่เรียนจบสาขาที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีสารได้แรงงานเข้าถึงในอุตสาหกรรมนี้เพิ่มขึ้นเพราะดีมานด์แรงงานด้านเทคโนโลยีสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อันนี้เขาขายอัน 20
ที่สำคัญไทยมีเป้าหมายที่อยากจะพัฒนาประเทศและบุคลากรด้านเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้นเพื่อรองรับอุตสาหกรรมดิจิทัลที่เติบโตอย่างมีนัยสำคัญ
ชิ้นละ100 บาทครับ งานเก่าแถมเหล้าไวท์ฮอต
การดำเนินการคือ
มีเยอะเลยครับ
skill คนไทยทุกช่วงวัยให้มีความรู้ความเข้าใจด้านเทคโนโลยีดิจิทัลผ่านโครงการต่างๆเพราะผู้ที่มีทักษะด้านดิจิทัลจะได้เปรียบในการ
นี่หนังสือการ์ตูนโบราณนะครับ เป็นภาษาอังกฤษครับ โปสเตอร์อะไรเอ่ย อ๋อ เป็นพวกสคส เก่าๆ น่ารักดีครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแมวนะครับ Merry Christmas โคมไฟ 1,200 บาทนะครับตัวนี้ ขายหัวเราะก็มีนะครับ เล่มใหญ่ สมชื่อจริงๆครับ ร้านจีปาถะมีทุกอย่างเลยครับ นาฬิกาวินเทจครับ 650โลโก้ BMW ครับ 200 บาท
ของที่อยู่ในรวมนะ มีอะไรบ้างคะ รวมมีไอ้ที่ถุงใช่ไหมของลูกไม่มีถุงเดียวของลูกที่รวม
ป้ายข้างถนนยังมีขายเลยครับ400นะครับ
ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อ๋อคนละเจ้าหมดเลยเหรอ ของเท่าแก่ มีสามเท่าแก่เดียวแต่ว่าแยก
ใช่แล้วอันเนี้ยคือของเขาแต่เขาก็เป็นผู้ดูแลให้เถ้าแก่ด้วย
เป็นคนโซนต่างคนต่างดูแล เราล่ะ เถ้าแก่ เราก็ช่วยเขาอีกทีนึง อันนี้ละงง
เนี่ยให้ดูให้เจ้านี้มันจะไหนไฟแลบๆ
เก่งมากเลยผู้หลายเจ้าของนะแต่ก็ต่างคนต่างให้เถ้าแก่คนเดียวกัน
ใช่ ของน้องเขาเนี่ยเขาก็เป็นผู้จัดการดูแลให้เถ้าแก่
มีราคา เกือบทุกใบเลยนะครับเขียนเอาไว้ครับ คันนี้ 2,500 บาทครับ ใบนี้ 1,800 บาทครับผม แก้วตูดจีบก็มีนะครับ โอ้นี้คิคาปูครับ ใบละ300 บาท นี่เป็นงานเก่านะครับอันนี้ตามมงกุฎ ชุดละ900ครับ นี่ยกชุดอย่างนี้นะครับ คิคาปู มีเยอะเลยครับคิคาปู อันนี้ก็650ครับ แก้ว อันนี้ก็งานเก่าครับแท้ ตามมงกุฎนะครับ มีแฟนต้าโค้ก เครื่องดื่มทีม เป๊ปซี่ อันนี้งานเก่าแท้ทั้งหมดนะครับ ขายชุดละ650แก้วโอนตินเก่าครับผม ใบละ300แก้วตูดจีบ กินสปอตครับ